สวัสดีค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรี ขอนำเสนอบทความรักสุขภาพกับสครหกชลบุรี ตอน ขับขี่ปลอดภัยช่วงฝนตกและน้ำท่วมขังบนพื้นผิวจราจร สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกลงมาอย่างมากนะคะ ในช่วงเวลาที่เราเร่งรีบ สครหกชลบุรี มี เจ็ด วิธีขับขี่ปลอดภัยช่วงฝนตกและน้ำท่วมขังผิวจราจรมาฝากค่ะ หนึ่ง ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติด้วยการเปิดไฟหน้ารถ โดยเปิดไฟต่ำ เพื่อช่วยให้มองเห็นภาพได้ชัดเจน สอง ผู้ขับขี่รถควรเปิดใบปัดน้ำฝน ปรับระดับความเร็วให้เหมาะสม สาม ลดความเร็ว ขับให้ช้า ใช้ความเร็วที่เหมาะสม สี่ ทิ้งระยะห่างจากคันหน้า เว้นระยะห่างอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า เมตร ห้า หลีกเลี่ยงการแซงเพื่อลดการเฉี่ยวชน หก ไม่เหยียบเบรกทันทีเมื่อรถลื่น ให้ลดความเร็ว ใช้เกียร์ต่ำ แล้วค่อยๆเบรก และ เจ็ด เมื่อต้องขับรถผ่านน้ำท่วมขัง หากระดับน้ำสูงกว่าขอบประตู ไม่ควรขับรถฝ่าไป และนี่ก็คือความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรีนะคะ ช่วงฤดูฝนที่ยังไม่จากไปไหน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะ พบกันใหม่กับบทความรักสุขภาพกับสครหกชลบุรีได้ทุกสัปดาห์ทาง เฟซบุ๊ก สื่อสารความเสี่ยง สครหกชลบุรี และ YouTube สครหกชลบุรีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ